ทดสอบ บูมเมอแรงงานไม้ ตัว V ครับผมพร้อม ทดสอบ โอเค กลับนะครับ วงบินสวยงาม ตัว V งานไม้ ความหนา ประมาณ 5 มิลลิเมตร โอเค สวยงามครับวงบิน มุมปลาประมาณ 80 70 80 องศานะครับ ทำมุมกระลม ประมาณ 50 องศานะครับ 45-50 โอเคขอบคุณครับทดสอบแล้วผ่าน บูมเมอแรงตัว V บูมเมอแรงจันทบุรีครับขอบคุณครับ